เดี๋ยวเพิ่น
สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน วันนี้เวลานี้เสนอตอน ส้มผักใหญ่นิดหน่อยครับผม
ส้มผัก แบบแซ่บค่ะแบบแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อ
กำลังสมพอดีกินครับ
อืมพอดีสมพอดีกิน
กินก็อัน ป่นเนาะ
อืม
ป่นปลาดุกหน้า
อืม คนปลาเข็งพอดี
สีสีเข้มๆจักหน่อย
พอดีว่าจางบ่เข้มพอดี
ข้าวเหนียว
อืมคนอยากแซ่บบ่ชูรสใส่อีกเพราะว่าคันผักบ่เคยใส่ชูรส
ว้ายบ่ใส่ดอกใส่หยังชูรส
อืมบ่เออมันแซ่บอีหลี
ถ้าจะอ้วนแล้วก็ใส่
เขาเอาหยังใส่คืออันแบบว่ากินคือน้ำคลอรีนนี่นะมันเอาน้ำน้ำประปาเฮ็ดเนาะ
บ่บ่บ่โอ้นี่นี่แม่บ่เอาน้ำปลาเด้อแม่เอาน้ำฝนใส่น้ำฝน
บ่ว่าอันกินซื้ออยู่ตลาดเนี่ยเอานะมันกินคล้ายๆน้ำคลอรีนเนาะ
เดี๋ยวไปรอมาจักไว้ก่อน
อืม เอาเอา
ว่าอยู่ว่าเฮ็ดส้มผักมันต้องใหญ่นิดหน่อยว่ะ
เอาอันนี้มั้งเอาถุงหน่อยเลยกัน เอาให้กินใส่น้ำหลายๆเป็นแซ่บสมผัก
แบ่งปันกันไปเด้อกินผู้เดียวบ่เบิดดอก
กินจังได๋แม่บ่มีเวลากินเนาะผักมันก็กินบ่เป็น มีแต่แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ไปกินโรงเรียนหัวมันจะเฝ้ากินมันบ่สมอืมหัวมัน
อืมเอาเอาแต่นี้มัน
อืมเอาแต่อ่อนๆ
เดี๋ยวมาโหลด มาโหลดให้เขายำว่าหนึ่งก็มัดไป
เอาเอาตั้งในตู้เย็น โอ้เสร็จไปอวดพวกนั้นมันอยู่ข้างใน หลายไปเลย
ผักลุ่มส้มผักครับ
บ่เอาดอกน้ำมันนั่น
ส้มผักแซ่บครับ
มันสดแสบด้วยกันนี่เฉพาะไม่ใช่นิดหน่อยนี่
น้ำส้มผักก็ยังว่าหวาน
อืม อืม
โอ้น้ำส้มผัก
พ่อบอก เอาอีกนะ
เอาอีก
เพราะท่านอยากเอาหัวมันให้นะ
เออเออเอาว่าไป
อืมอืม ถุงกิโลมาเนี่ย ผมถุงกิโลกับถุงให้นะ
เดี๋ยวหามันก่อน
อืม
ว่ามันยังบ่อยู่
ปักกระยำกระดูกทิศทาใดอืม แต่ไอ้รวยเนี่ยเราเห็นว่ามันคือ